หน้าร้อนมาถึงแล้ว แปลว่าต้องโกนขนรักแร้ออกแล้วนะ ปวดฉี่แทบราดแล้วเนี่ย เอ้ย ระวังทางหน่อยสิ เบตตี้ คิ้วเธอหายไปไหนอ่ะ ฉันเผลอโกนออกเหรอ มันเป็นอุบัติเหตุ โอเคนะ วางมีดโกนลงเถอะเบตตี้ เอ้ย อย่าทำเลยนะ หยุด อะไร เธอเห็นไหมว่ามันน่าเกลียดมากแค่ไหน ขอฉันคิดก่อนนะ ช้อนนี่มีขอบโค้งที่ perfect ฉันวาดคิ้วตามได้เลย แค่วาดตามขอบเห็นไหม แล้วก็ถมคิ้วให้เต็ม ได้ผลเยี่ยม แทบไม่ต่างจากคิ้วจริงของเธอเลย ลองดูเองสิ ไหนดูสิ เธอนี่แต่งหน้าเก่งจริงๆนะลิลลี่ โหย เกือบไปแล้ว คำว่าเรเนซองส์สะกดยังไงนะ โอ้ย โอเค ตั้งสติหน่อย มือหลาไปหมดแล้วเนี่ย ฉันชื่ออะไรนะ ไม่เอาน่าฮะ อะไร ทรมานจังเลย ขอพักแค่วินาทีหนึ่งนะ ใครเปิดไฟกันน่ะ เดี๋ยว นี่เช้าแล้วเหรอ ใช่ ฉันเผลอหลับไป นั่นใครในกระจกน่ะ ฉันไปเรียนในสภาพนี้ไม่ได้ การไม่ได้นอนนี่แย่สุดๆ นั่นกลิ่นอะไรอะหอมจัง ฉันอยากได้มันตอนนี้เลย yes เฮ้ย นี่ของฉันนะ ไม่หลับไม่นอนอีกแล้วเหรอ อยากได้เกรด A ก็ต้องทนหน่อยนะ ฉันชงเองก็ได้ ขวดน้ำผึ้งสดๆเหรอ ฉันอาจจะยังมีหวังอยู่ก็ได้ ขั้นตอนแรกก็ต้องผสมวัตถุดิบลงในถ้วย ใช้กาแฟ1ช้อนโต๊ะ และน้ำผึ้งอีกสักเล็กน้อย ใช้วิธีหยดน้ำผึ้งด้วยช้อน ให้หยดลงบนเกล็ดกาแฟ แล้วเติมน้ำลงไปนิดหน่อย คนส่วนผสมเข้ากัน เอาแผ่นสำลีมาตัดแบ่งครึ่ง แล้วค่อยๆจุ่มลงไปแช่ในถ้วย ปล่อยให้สำลีชุ่มจนเต็มแผ่น เสร็จแล้วก็นำแผ่นสำลีแปะเข้าที่ใต้ตา สารคาเฟอีนจะช่วยจัดการปัญหาใต้ตาบวมได้ แล้วตอนนี้ก็แค่รอ อยากสวยก็ต้องอดทนหน่อย แล้วฉันก็ ลิลลี่ เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ ลิลลี่ เธอเผลอหลับไปบนเคาน์เตอร์อีกแล้ว อะไร ตาของเธอ วิธีที่เธอใช้ได้ผลดีมาก Yes กาแฟนี่ดีที่สุดเลย ว้าว
ดีใจจังในที่สุดก็ถึงบ้าน และลำดับแรกที่จะทำคืออะไรล่ะ ดึงรองเท้าที่ใส่ไม่สบายพวกนี้ออกนะสิ โอ้ใช่ รู้สึกดีจัง แล้วก็คอนแทคเลนส์เป็นรายต่อไป ให้ฉันเตรียมกล่องคอนแทคตรงนี้ให้พร้อมก่อน เดี๋ยวดิ ฉันจิกเล็บแบบนี้ใส่ตาตัวเองไม่ได้นะ แต่ฉันอยากถอดออกสุดๆไปเลยนี่ เฮ้ ฉันลืมเรื่องเทคนิคก้านสำลีได้ยังไง เธอกำลังจะช่วยชีวิตฉันแล้วเพราะตัวจิ๋ว หักเป็นครึ่งท่อนแบบนี้ แล้วก็ถืออย่างระมัดระวัง ไปที่ดวงตาของคุณ และดึงคอนแทคเลนส์ออกมาด้วยการกวาดเร็วๆหนเดียว แล้วก็เป็นอันแก้ปัญหาเรื่องคอนแทคเลนส์ได้ ง่ายและปลอดเชื้อด้วย แล้วในที่สุดตาของฉันก็ได้หายใจบ้าง ดีกว่าเดิมมากเลย เอาล่ะนักเรียน สำหรับการทดสอบวันนี้พวกเธอจะมี3ตัวเลือก อะไรน่ะ ตอนที่ครูออกไปต้องไม่มีใครขยับไปไหน ครูไปแล้วเหรอ โอ้ดีเลย เฮ้ทายสิว่าฉันเป็นใคร ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้โทรศัพท์ เธอจะเอาแน่นะลิลลี่ และถ้าใครคิดจะเล่นตลกก็ออกไปเลย โอ้ไม่ ถ้าไม่มีเจ้านี่ฉันต้องตาบอดแน่ โอ้ไม่ แว่นของครูแอปเปิลบี นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้าแว่นหักจริงๆด้วย ดีใจสุดๆที่ไม่ใช่ฉัน โว้วนั่นใช่ไหมขัดฟันไหม ฉันควรจะลองขัดฟันให้มากกว่านี้จริงๆ เดี๋ยวสิ นี่ลิลลี่ ฮะ ฉันจะเอาไปทำอะไรได้ ที่จริงฉันคิดว่ามันอาจมีประโยชน์มากนะ ถ้าแว่นตาคุณหักแบบนี้ ใช้ไหมขัดฟันเชื่อมกลับมาให้ติดกันใหม่ ผูกเข้าด้วยกันเป็นปมแบบนี้ พอพันปมเข้าไป2ชั้น ให้ตัดส่วนที่ยื่นออกมา ดูดีสุดๆเลยว่าไหม เธอคงไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าแว่นเคยหักมาก่อนครูกลับมาแล้ว ฉันไม่ได้พลาดอะไรสนุกๆไปใช่ไหม ตอนนี้กลับไปเรื่องสอบกันได้แล้วนะทุกคน อย่าหักนะได้โปรดอย่าหัก ดูเหมือนครูจะไม่สังเกตเห็นอะไรนะ yes บอกเลยว่าฉันโล่งอก แต่ก็แย่สุดๆที่รอดจากการสอบไปไม่ได้
ไหนดูซิใส่อะไรดีนะ ตัวนี้ดีไหม ไม่ดีกว่า มันดูเก่าไปอ่ะ แล้วถ้าสีชมพูนี่ล่ะ โอ้โหดู มาตอนไหนเนี่ย นี่ถูกพิซซ่าทั้งถาดตกใส่มาหรือไง แล้วสีแดงนี่ล่ะ โอเค ไม่มีคราบ ไม่มีรู yes ตัวนี้แหละแจ่มเลย เออ ดูดีเลยล่ะฉันว่า ทำไมไหล่มันตกจังอะ เอ้ามันตัวใหญ่เกินไปอะเออกำไลจ๋า ฉันว่าเธอช่วยฉันได้นะ ฉันจะสอดห่วงแรกเข้าไปใต้คอเสื้อ จากนั้นก็ใช้หนังยางมัดมันไว้เข้ากับเสื้อ แบบนี้ ทีนี้ก็ทำแบบเดียวกันกับกำไลห่วงต่อไป โดยวางมันไว้ข้างกับห่วงแรก จากนั้นก็ห่วงที่สามเป็นห่วงสุดท้าย วางให้เสมอกับอีกข้าง โอ้ว้าว กลายเป็นอะไรที่ดูน่าทึ่งสุดๆเลยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะดูดีขนาดเนี้ย วันนี้ฉันดูดีสุดๆแบบไม่ต้องสงสัย สวยละ ไปได้ มีพัสดุมาส่งครับ อู้ฉันชอบรับพัสดุจริงๆ อยากรู้จังว่าข้างในคืออะไร มาหาคำตอบกัน เย้ เสื้อที่ฉันสั่งไปนี่นา น่ารักกว่าที่คิดไว้ซะอีก ฉันใส่แล้วต้องสวยแน่ๆ ใช่แล้วเจ้าตัวนี้ต้องเข้ากันได้กับตัวอื่นๆในตู้ของฉัน มาลองใส่กันเถอะ ฮะ ใหญ่ไปเหรอเนี่ย เป็นงี้ได้ไงอะ แบบนี้มันไม่ใช่อย่างที่ฉันสั่งมานี่ เหมือนตรงไหนเนี่ย ทำไมตอนอยู่ในหนังสือมันดูดีจัง แต่ฉันใส่แล้วดูไม่ได้เลย โถแบบนี้ไม่แฟร์ ฉันจะทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อ๋อหวัดดีจ้ายางมัดผม มันยืดดีจัง ฉันรู้วิธีแก้ปัญหาแล้ว ฉันจะเกี่ยวยางมัดผมไว้ที่กระดุม เมื่อเกี่ยวเข้าที่ดีแล้ว จากนั้นก็เกี่ยวต่อไปที่กระดุมเม็ดที่สอง แล้วก็เม็ดที่สาม ได้เวลาดูผลงานแล้ว โอ้ว้าว มัน work สุดๆ ดูสวยกว่าแบบเดิมซะอีก น่ารักแบบนี้ต้องเซลฟี่ซะหน่อย
ถึงเวลาอาหารกลางวันที่รอคอยแล้ว หอมน่ากินสุดๆเลย ว้าว อร่อยมากเลยใช่ไหมโซเฟีย โอเค ฉันอิ่มแล้ว เอาไปล้างแล้วค่อยกลับไปทำงานต่อ เฮ้ย โอ้โห มีจานกองพะเนินให้จัดการเลยนะโซเฟีย คงต้องล้างไม่หยุดแน่ๆ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว โอ๊ย ฉันไม่อยากจะเสียเวลากับเรื่องนี้นานขนาดนั้น ถ้ามีอะไรมาช่วยให้ล้างได้เร็วก็คงดีสินะ เฮ้ บางทีนี่อาจช่วยได้นะ มีถุงมือยางอยู่แถวๆนั้นไหม ยิงปืนกาวลงไปที่นิ้วแบบนี้ แล้วเอาฟองน้ำล้างจานมาแปะไว้ ทำให้ครบทั้ง5นิ้วเลย ติดฟองน้ำให้พอดีกับขนาดนิ้วแต่ละนิ้วได้นะ พอติดครบทั้ง5นิ้วแล้วก็ติดที่ฝ่ามือด้วย เคล็ดลับคือยิงกาวเป็นรูปตัว Z แล้วติดด้วยฟองน้ำทรงกลม รอให้แห้งสักพักแล้วลุยเลย แค่มีถุงมือนี้การล้างจานก็กลายเป็นเรื่องจิบๆไปเลย แค่ใส่น้ำยาล้างจานลงไปให้ชุ่ม จากนั้นก็เริ่มถูได้เลย เมื่อไม่ต้องถือฟองน้ำ การล้างจานก็ง่ายขึ้นด้วยการใช้ข้อมือและแขนของคุณ กว่าจะรู้ตัวก็ล้างเสร็จซะแล้ว เห็นไหมไม่ยากเลยสักนิด สำหรับบ่ายอันแสนเฉื่อยชา เรามาทำตัวเฉื่อยแฉะกันเถอะ แล้วก็ทำอะไรไร้สาระไปเรื่อย โอ๊ย ระวังหน่อยสิโซเฟีย ขนมหกเลอะไปหมดแล้ว ไม่มีจานรองเลยหรือไง แล้วก็ enter โว้ว อะไรกันเนี่ย ดูสิ เศษขนมกระจายเต็มคีย์บอร์ดเลย เบลล่า ช่วยหน่อยได้ไหม <laughs> เธอนี่เฟอะฟะจริงๆเลย ฉันเปล่านะ ใจร้ายจัง โอเค โอเค งั้นฉันขอยืมสไลม์สักแป๊บได้ไหม เพื่อทำความสะอาดซอกที่เข้าไปไม่ถึง เพียงแค่วางบางอย่างเหนียวๆลงไปแบบนี้ แล้วก็แผ่ไปให้ทั่ว เพื่อให้เศษผงมันถูกดูดติดขึ้นมา จากนั้นก็ค่อยๆดึงขึ้นมา เศษผงก็จะติดตามมาด้วย และถ้ายังมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหลืออยู่ ก็ใช้มันดูดติดขึ้นมาซะ ตรงนั้นอีกที่หนึ่ง อย่างนั้นแหละ ว้าว ดูสิ มันเพลินจริงๆเลย ทำอะไรอ่ะ นี่จะเบลล่า ขอบใจนะ โห มีแต่เศษขนมเต็มไปหมดเลย เธอทำสไลม์ฉันพังหมดแล้วโซเฟีย โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ โทรศัพท์ฉัน ไอ้พรมนี้มันลื่นอย่างกับเนยแน่ โว้ ระวังขนมพวกนั้นให้ดีนะเควิน เห็นดาวเลยฉัน มันต้องช้ำแน่ๆเลย เพราะไอ้พรมบ้านี่แท้ๆ แต่เดี๋ยวก่อน คุณเคยประสบปัญหากับพรมแบบนี้หรือเปล่า ลองใช้กาวร้อนดูสิ แค่บีบลงไปเป็นลายโค้งๆแบบนี้ มันจะช่วยเพิ่มแรงฉุดให้กับพื้น ควรบีบกาวให้หนาเสมอกันดี เกือบเสร็จแล้ว จากนั้นก็รอให้มันแห้ง คราวนี้ก็เป็นเด็กดีได้แล้วนะคุณพรม รู้สึกว่ามันแน่นหนาและไม่ขยับอีกแล้ว คราวนี้ฉันก็จะไม่ต้องล้มอีกต่อไป ขอฉันเข้าก่อนนะ นะเควิน แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ เธอนะ ฉันขอเข้าก่อน เฮ้ย เกือบราดแล้ว โว้ เขาลืมวางฝาชักโครกลงนี่ เควิน เควิน ย้ายก้นนายมาที่นี่เลย คราวหน้าอย่าลืมวางฝาชักโครกลงอีกนะ ง่ายขนาดนี้ลิงยังทำได้เลยเห็นไหม จะดราม่าอะไรนักหนา ไม่เห็นต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลย แต่เดี๋ยวนะ เจ้าโยโย่นี้อาจจะช่วยฉันได้ ถ้าคุณมองเข้าไปในถังน้ำชักโครก คุณสามารถติดเชือกไว้ได้ในจุดนี้ และดึงปลายเชือกอีกด้านลงมาที่ใต้ฝารองนั่ง ติดเทปให้มันยึดอยู่กับที่ และติดเทปไปตลอดเส้นเชือกแบบนี้ และเมื่อคุณกดชักโครก ฝามันก็จะปิดลงเอง นี่แหละเวทมนต์แห่งห้องน้ำ
เฮ้ยฉันซื้อเฟรนช์ฟรายมาให้ เย้ ของโปรดเลย เออ เธอก่อนเลย เฟรนช์ฟรายต้องกินกับซอสมะเขือเทศ ใช่ ซอสเยอะๆ ว้าว ไม่คิดว่าใส่เยอะไปหน่อยเหรอ โอ้ ไม่ ยังก่อน ฉันไม่ชอบราดซอสบนเฟรนช์ฟราย ฉันชอบเอาจิ้มซอสมากกว่า ซึ่งหมายความว่าฉันต้องมีที่ให้ใส่ซอสน่ะ เอาล่ะ จับจีบขอบหมดแล้ว ทีนี้ก็มีที่ให้ใส่ซอสแล้ว เห็นไหมฉันทำถาดใส่ซอสเล็กๆ ช่างเหอะ ฮะ อะไรติดมือฉันน่ะ ซอสนี่มาจากไหนน่ะ โอ้ย มันรั่วออกมาจากก้นกล่อง มันเละหมดแล้วโอ้ โอ้พระเจ้า <laughs> เฟรนช์ฟรายเต็มหน้าเธอเลย บอกแล้วว่าใส่ซอสเยอะเกิน ฮ่าฮ่าตลกมาก ยังดีที่ยังมีเบอร์เกอร์ เอ้ยวันนี้วันแย่สุดๆเลย ปัดฝุ่นชั้นวางทำความสะอาดบ้าน เฮ้ยฉันชอบให้ห้องสะอาดเอี่ยม โอ้ฉันควรพับผ้าห่มนะ โอ้ยทำเองคนเดียวมันยากจัง บางทีถ้าทำแบบนี้ เอาล่ะครั้งนี้ทำได้แน่ เออทำไมมันยากขนาดนี้ รู้อะไรไหมได้เวลาพักแล้ว โอ้ตอนนี้เข้าใจแล้ว ปีศาจโซฟา นี่ฉันเองฉันแค่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าห่มงี่เง่าที่ฉันพับไม่ได้สักทีเนี่ย ถามจริงเอาล่ะเดี๋ยวฉันช่วยเอง ที่เธอต้องทำก็แค่วางราบกับพื้น พับสองทบแบบนี้แล้วพับด้านข้างเข้ามา ขยับมาด้านนี้แล้วพับด้านข้างด้วย จากนั้นพับครึ่งทีนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว เธอก็แค่ยัดที่เหลือในนี้ ชาดาผ้าห่มพับเรียบร้อย ว้าวขอบใจที่สอนนะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สะอาดละแปะมือ อาหารจานนี้กลิ่นหอมสุดยอด อ๋อร้อนชะมัดลิ้นฉัน ขอสักอึกได้ไหม นั่นของฉันนะ อย่างงี้เง่า โอ้ยไอ้นี่ก็ไม่ได้เย็นลงเลย แอร์เสียแล้วหรือไงนะ นี่คงจะช่วยได้ เลิกยุ่งกับของที่ไม่ใช่ของเธอเสียที <gasps> ฉันได้ความคิดที่แจ๋วที่สุดแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยต้องมาแปะเทปก่อน ด้วยเทปแค่ไม่กี่แผ่น ฉันก็จะสร้างอุปกรณ์ให้ความเย็นแบบพิเศษได้ แค่ไม่กี่จุดตรงนี้ก็ได้แล้ว อยากดูเวลาพัดลมทำงานไหม ทุกๆครั้งที่คีบกินพัดลมก็จะช่วยให้เส้นเย็นลง ให้ฉันลองหน่อยดิ ไม่มีทาง งั้นฉันกินน้ำงี่เง่านี่ก็ได้ อ๋อยแต่มันไม่เหลือแล้วอะ ดูอะไรอยู่อะไบรอัน กำลังแข่งอยู่เลย โอเคแต่ฉันสนใจอาหารมากกว่าน่ะ มีอะไรแถวนี้บ้างไหม บิงโกฉันพร้อมจะกินซีเรียลเสมอแหละ แล้วตอนนี้ที่ฉันต้องการก็มีแค่ชามนั่นมันอะไรน่ะ อี เอ๊ะชามนี่นะ เดี๋ยวสิคิดว่าเราคงไม่ต้องใช้นะ ถ้าไม่มีจะกินไม่ได้เลยเหรอ วางกล่องให้แบนราบแบบนี้ จากนั้นตัดด้านบนเป็นช่องสี่เหลี่ยมสวย พอคุณดึงออกไปคุณก็จะได้ชามของตัวเองแล้ว พลาสติกจะช่วยห่อทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อย ดูดีเลย อย่าลืมช้อนล่ะ เฮ้ยเธอเพิ่งทำไอ้นั่นเองเหรอเราอยากดูส่วนที่ดีที่สุดไหมมันไม่ต้องล้างจานสกปรกไง
สไลม์นี่เล่นสนุกจัง
โอเคลงแป้งทำหน่อยสิ เยี่ยมจบด้วยการแปรงผมอีกนิด เย้ฉันนี่สวยจริงๆเลย โอ้เจ้าแจสกี้หล่อจังเลยมานี่เร็วขอฟัดเล่นสักหน่อย น่ารักน่ากอด เขาทำอะไรน่ะ
เฮ้ยเอาไปทำอะไรอ่ะ โอเคแต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ แน่ใจนะว่าจะออกไปสภาพนี้
โอ้ไม่อย่ามองนะแล้วหมดเลย ขอเวลาแป๊บสไลม์เอาออกไปหมดเลยเหรอ ฉันว่าฉันแก้ปัญหาได้แล้ว แค่มาแปะๆที่เสื้อเอาขนกับเครื่องสำอางออกได้ ดีขึ้นเยอะเลย ใครจะไปคิดว่าสไลม์ช่วยได้ล่ะ
เฮ้ยโอเคเลยแบบนี้เอาล่ะไปกันเถอะ
เพลงนี้มันโดนจริงๆ ทำก็ได้ ต้องเพิ่มเสียงหน่อยตอนเตรียมกับข้าว ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ไม่นะในตู้เย็นไม่มีอะไรเลย เฮ้ยมีแต่ชีสเบอร์เกอร์เก่าๆเน่าๆอี หรือบางทีมันอาจจะ ไม่อะเน่าจริงด้วย ลงถังไปเลยเหอะ เฮ้ย ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว ฉันก็แค่เทน้ำลงไปในถ้วยแล้วเอาขนมปังจุ่มให้ชุ่มเลย เรียบร้อยเอาไปใส่จานเข้าไมโครเวฟนิดหน่อย เรียบร้อย หอมดีด้วย หาเครื่องดื่มให้เขากินหน่อย
ฉันกลับมาแล้ว โห ขอบใจมากนะที่เตรียมอาหารให้ ว้าว ดูดีจัง อร่อยมาก ขอบใจนะ
โล่งไป ดีนะมันยังกินได้อยู่
Yes ถึงเวลาดูหนังตอนกลางคืนที่บ้านเควินแล้ว ดูเหมือนจัสตินจะกินขนมจนหมดแล้วสิ ได้เวลาเติมแล้ว เดินข้ามคนอื่นระหว่างดูหนังเนี่ยมันลำบากลำบนเสมอเลย แล้วไม่นานนายก็กลับมาเดินตัดหน้าบังทีวีคนอื่นเขาอีกแล้ว เฮ้ย ระวังรองเท้าใหม่หน่อยจัสติน โอเค กลับมาดูหุ่นยนต์ครองเมืองกันดีกว่า เออดูเหมือนขนมหมดอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย สงสัยต้องกินให้ช้าลงแล้ว ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่จัสตินคนเดียวที่ต้องเติมขนมนะ หยุดก่อนเพื่อน ให้โซเฟียหยิบให้สิเธออยู่ใกล้สุดน่ะ บ้าจริง ทำไมต้องมาเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นด้วยนะ อันที่จริงมันทำให้ฉันนึกอะไรออกล่ะ รอก่อนนะ เดี๋ยวมา เตรียมขวดเปล่าแบบนี้ไว้ ตัดเป็น3ส่วนแบบนี้ คุณจะสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรใหม่ๆได้ ใช้กรรไกรตัดกระดาษขวด2ส่วนนี้ตามแนวยาวจากก้นถึงตรงกลาง เมื่อเสร็จแล้วนำทั้ง2แผ่นมาต่อเข้าหากันแบบนี้ จากนั้นนำกระบอกหรือแจกันทรงกระบอกสูงแบบนี้มา ตั้งขวดขึ้นและใส่ชิ้นกระดาษที่คุณเพิ่งตัดเข้าไปด้านใน เทขนมที่คุณชอบลงไป ตามแต่ละส่วนที่กระดาษแบ่งไว้ เพิ่มสีสันโดยการใช้ขนมที่แตกต่างกันในแต่ละส่วน โอ้จำฝาขวดที่ตัดไว้ได้หรือเปล่า ปิดเอาไว้ด้านบนเพื่อให้ง่ายต่อการกิน โอเค หนุ่มๆ ขนมมาเสิร์ฟแล้วจ้ะ น่าประทับใจใช่ไหมล่ะ และตอนนี้แทนที่จะต้องลุกไปเติมตอนขนมหมด คุณสามารถเติมได้ง่ายๆจากขวดนี้โดยไม่ต้องลุกจากที่นั่งเลย อย่าลืมปิดฝาแน่นๆ แล้วเทตามช่องที่คุณชอบเลยนะ เฮ้ย อย่าลืมแบ่งให้เพื่อนด้วยสิจัสติน หลังจากผัดวันประกันพรุ่งมา 2-3 วัน นายก็ยอมทำใจมาล้างจานได้สักที เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก่อน แค่จานนายสะอาดเนี่ยไม่ได้หมายถึงงานเสร็จสิ้นแล้วนะ เข้าใจแล้วใช่ไหม บ้าจริง ฉันจะทำความสะอาดมันยังไงดีเนี่ย ใช้น้ำสาดใส่มันก็น่าจะพอแล้วมั้ง ใช้วิธีนี้ดูจะไม่ได้ผลนะจัสติน นายคงต้องใช้น้ำแรงๆกว่านี้แล้วล่ะ ไม่ ฉันไม่ได้อยากล้างหน้า แค่จะล้างจานเนี่ย คงต้องหาแว่นตาดำน้ำมาใส่ทำความสะอาดแล้วละมั้ง มันจะต้องมีวิธีทำความสะอาดที่ดีกว่านี้แน่ๆสิ โอ้พระเจ้า เธอน่ารักจัง อุตส่าห์โทรมา happy birthday ฉันด้วยอ่ะ ขอโทษสำหรับวันเกิดนะ แต่ฉันขอยืมลูกโป่งสักลูกของเธอหน่อย ไม่ต้องห่วงไม่มีใครเห็น อ่ะฮะ ใช่ ฉันกำลังไปที่ประตูน่ะ Yes เธอไม่เห็น มาเริ่มปาร์ตี้ทำความสะอาดกันดีกว่า สำหรับเคล็ดลับทำความสะอาดนี้ใส่ลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่าตรงก๊อกน้ำแบบนี้ จากนั้นตัดปลายลูกโป่งเพียงเล็กน้อย เมื่อเปิดน้ำจะได้หัวก๊อกน้ำเคลื่อนไหวรอบทิศทางได้ เห็นไหม ตอนนี้นายก็สามารถบังคับทิศทางน้ำได้แล้ว ในที่สุดนายก็สามารถกำจัดคราบสกปรกในอ่างได้แล้วสินะ วันเสาร์ทั้งทีต้องเล่นให้สนุกสิ ดูรถคันนี้สิ เฮ้ย ทำไมอยู่ๆหยุดอ่ะ ไม่เอานะ ดูน่าจะหมดเวลาสนุกแล้วสิ มันอาจจะต้องเปลี่ยนฐานมั้ง แค่ต้องแกะนี่ออกมา อ๋อ มันมีน็อตติดอยู่ ลิลลี่ เธอมีไขควงให้ยืมไหม โอเค เจ้าหมอนั้นยืมของฉันตลอดเลย คงใช้อันนี้แหละมั้ง จะเอาอันนี้ใช่ไหม เปลี่ยนฐานได้แล้ว แย่จัง ไขควงมันเล็กไป หมุนไม่ติดเลย ฉันคงต้องเดินไปหยิบอันอื่น โทษทีนะเจ้าตัวน้อย ลิลลี่มีเครื่องมืออะไรอีกนะ โห มีเยอะเลย แล้วใช้อันไหนเนี่ย แต่ฉันอยากเล่นรถของฉันนี่ โอ้ย ทำไมอันนี้ถึงใช้ไม่ได้นะ ถ้าแค่ทำให้มันใหญ่ขึ้นได้นะ เฮ้ย ลิลลี่ ขอยืมยางมัดผมสีเขียวหน่อยได้ไหม แต่ฉันเพิ่งทำยางนี้ขึ้นมานะ ฉันไม่ชอบแบบนี้เลยนะ เอาล่ะ เริ่มเลย สำหรับเคล็ดลับนี้ วางยางบนน็อต มันจะกินพื้นที่และทำให้ไขควงบิดน็อตได้ ได้แล้วเห็นไหม เอายางออกแล้วก็เปิดมันออกมา จงเปิดซะ เปรี้ยง bye bye พวก ที่นี่ก็เล่นต่อได้แล้ว อ่ะ ยางมัดผมของเธอ เธอช่วยเหลือฉันเอาไว้นะเนี่ย ทีนี้ก็ขับต่อได้แล้ว